รายการผู้หญิง .com@5
Mío, pedazo de cielo que Dios me dio, te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo la suerte de ser tu amor.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันอังคารเวลาบ่าย2โมงตรงอย่าลืมกดรีโมทมาเจอกันหน้าจอที่ททบ 5 แห่งนี้นะคะ ช่วงแรกค่ะวันนี้มีเรื่องราวอยากจะประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มีส่วนร่วมกันช่วยเหลือทหารของเราที่ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องอธิปไตยที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพราะคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่า 8 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ทหารหลาย ๆ ท่านเนี่ยทำงานกันอย่างหนัก และมีการสูญเสียชีวิตกันเกือบ 400 นายแล้วนะคะ และมีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นทหารเนี่ยร่วม 2,000 รายแล้วค่ะ ซึ่งผลกระทบนะคะเกิดขึ้นหลากหลายแบบค่ะทำให้หลายครอบครัวเนี่ยขาดเสาหลักไป หรือทหารที่ทุพพลภาพก็ไม่สามารถจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเหมือนปกติได้นะคะ วันนี้เลยอยากรณรงค์ค่ะ ให้พวกเราร่วมกันทำบุญนะคะ ด้วยวิธีหนึ่งนั่นคือการซื้อโคกระบือนะคะ เพื่อนำไปบริจาคและมอบให้กับครอบครัวของทหารเหล่านี้นะคะ ครอบครัวละ 3 ตัวค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวต่อไปรายละเอียดนี้เป็นยังไงลองฟังค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบกำลังใจให้กับเหล่าทหารผ่านศึกเหตุการณ์ไม่สงบที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ด้วยการร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์งานบุญมหากุศลไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อมอบให้กับครอบครัวของเหล่าทหารกล้าครอบครัวละ 3 ตัว เพื่อนำไปเลี้ยงและทำเกษตรแบบผสมผสานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงณวัดพุทธธรรมวิปัสสนาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคเงินตามจิตศรัทธามาที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาสีคิ้วเลขที่ 404-400-2002 หรือเดินทางมาบริจาคเงินกับทางวัดโดยตรงได้ทุกวัน โทรสอบถามเส้นทางและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 087-871-6767 ค่ะ
Al fin bendigo.
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงมะเร็งลำไส้ที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ มาถึงวันนี้เนี่ยจะมาต่อกันด้วยมะเร็งอีกชนิดหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนไทยมาเป็นอันดับ2ตามกันมาติดๆทายกันออกไหมคะมะเร็งตับนั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยนะคะเราจะสู้กับมันได้ยังไง โภชนาการบำบัดจะช่วยได้ไหมลองไปฟังเรื่องนี้จากอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์กันค่ะ
มะเร็งตับเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอีกโรคหนึ่งที่มีอัตราของผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิต มากเป็นอันดับ2รองลงมาจากมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ มะเร็งตับเนี่ยสาเหตุที่ผมพบบ่อยมากต่างก็ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเหมือนกันแต่เป็นชนิด C มันสามารถที่จะกระจายตัวแล้วก็ทำลายเซลล์ตับได้มากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆพอตับอักเสบแล้วก็ตับแข็งจากตับแข็งแล้วถ้าเผื่อท่านไม่หยุดวงจรนี้โรคก็จะพัฒนาไปถึงเรื่องของมะเร็งตับโดยที่สุดส่วนสาเหตุของมะเร็งตับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบริโภคอาหารล้นเกินดื่มสุรามากสูบบุหรี่มากพักผ่อนน้อยเครียดมากอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง การดูแลเรื่องของมะเร็งตับเนี่ยนะครับในทางแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราถือเลยว่าโภชนาการบำบัดสามารถที่จะควบคุมการกระจายตัวของมะเร็งได้ทำให้ภูมิคุ้มกันของท่านผู้ป่วยมะเร็งนั้นมีระดับสูงขึ้นสูงขึ้นจนมีอิทธิพลของภูมิต้านทานของท่านเนี่ย สูงกว่าอิทธิพลของมะเร็งอันนั้นคือจุดตัดสินว่าท่านนั้นจะสามารถชนะมะเร็งได้ครับ มีทั้งหมด10ข้อด้วยกันซึ่งแบ่งออกได้เป็น3ขั้นตอน3กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือเรื่องอาหารหลัก อาหารหลักนี้เนี่ยในมะเร็งตับนี้นะครับท่านผู้ป่วยจำเป็นจะต้องงดอาหารทั้งหมดที่ท่านทานมาตลอดชีวิตทั้งเนื้อสัตว์ทั้งแป้งทั้งน้ำตาล และท่านก็ต้องหันมากินอาหารในกลุ่มใหม่ซึ่งประกอบด้วยธัญพืช7ชนิดที่ผ่านการจัดสรรคัดสรรคำนวณสัดส่วนมาเรียบร้อยที่ผสมร่วมกันกับกรดอะมิโนที่มีคุณภาพสูงมากนำไปบริโภคแทนอาหาร หลักทั้ง3มื้อนะฮะ นั่นคือกลุ่มที่1กลุ่มที่2ก็คือการบริโภค ผักผลไม้ซึ่งได้ทั้งปั่นได้ทั้งคั้นน้ำได้ทั้งทานสด อันนี้ก็จะมีอยู่ในสูตรของแผนโภชนาการของเราทั้ง10ข้อด้วยอันนี้คือส่วนที่เราจะเอาไปใช้ในการทดแทนของว่างทดแทนขนมกับท่านผู้ป่วยที่เคยทานอยู่ส่วนข้อที่3ก็คือเรื่องของการปฏิบัติทางด้านกายภาพ ท่านจำเป็นจะต้องออกกำลังกายตามกระบวนการที่เราวางแผนไว้ให้ในแต่ละท่านนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญมากก็คือเรื่องของการฝึกสมาธิหรือฝึกจิตฝึกให้ตัวเองผ่อนคลายให้อยู่กับบรรยากาศในการผ่อนคลายบ่อยๆแทนที่จะอยู่กับความตึงเครียดความกดดันต่างๆนั้นเราก็พยายามที่จะเลี่ยงหรือออกจากปัจจัยต่างๆเหล่านั้นให้อยู่ในบรรยากาศของการผ่อนคลายให้มากไว้แล้วถ้าเผื่อเราสามารถทำสมาธิให้มีจิตของเราแน่นิ่งก็จะสามารถทำให้ต่อม ไร้ท่อของท่านต่างๆในร่างกายเนี่ยสามารถหลั่งสารคัดหลั่งที่สำคัญออกมาให้ท่านได้ในกระแสเลือด ซึ่งสารต่างๆเหล่านี้เรียกว่าฮอร์โมนบ้างเรียกว่าเอนไซม์บ้างหรือสารคัดหลั่งบ้างก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขามีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถย่อยสลายเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมด้วย นี่คือที่สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการที่ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมที่ป่วยเป็นมะเร็งตับในทุกระดับทุกๆระยะนะครับสามารถที่จะใช้โภชนาการนี้บำบัด ให้ control ให้มะเร็งอยู่ในขอบเขตที่ต้องการได้นะครับนี่คือ ธรรมชาติบำบัดหรือโภชนาการบำบัดที่มีเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
คนที่สนใจนะคะสามารถโทรปรึกษากับอาจารย์ณัฐวัฒน์ได้ค่ะที่เบอร์ 0813410494 นะคะแต่นอกจากนี้อาจารย์ยังมีการจัดเวิร์กช็อปนะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะปรึกษากรณีพิเศษหรือเป็นรายบุคคลเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพหรืออยากดูแลสุขภาพตัวเองครั้งละไม่เกิน10ท่านไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา SS และคณิษฐา S Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว เพื่อผิวแลดูขาวใส พร้อมสลายไขมันแบบปลอดภัย ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร 087 807 8833
ต้องบอกว่าเครื่องดื่มชาในยุคนี้เนี่ยเป็นเครื่องดื่มฮอตฮิตจริงๆเพราะว่าดื่มแล้วรู้สึกชื่นใจนะคะในยามบ่ายๆหรือเวลาเรารู้สึกเพลียๆเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ดีมากเลยแต่ที่สำคัญเนี่ยหลายคนเชื่อว่าชาเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพในหลายๆด้านนะคะแต่จริงๆแล้วเราควรเลือกดื่มชาแบบไหนจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุดนะคะวันนี้ผู้หญิงเล่าเรื่องมีคำตอบมาฝากค่ะ
ชาจัดเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะมีสารสำคัญที่ช่วยบำรุงร่างกายหลายชนิด เช่น โพลีฟีนอล สารเคมีตามธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นกระบวนการป้องกันสารพิษ พร้อมต่อต้านอนุมูลอิสระให้ร่างกาย สารคาเทชิน สารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดในชา ที่มีส่วนช่วยชะลอความชรา และต่อสู้กับมะเร็งได้ดี แถมยังช่วยเผาผลาญส่วนเกินได้อีกด้วยค่ะ
ได้ทราบประโยชน์ของชากันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราลองมาดูกันบ้างว่าวิธีการเลือกชาเพื่อจะดื่มให้ดีต่อสุขภาพเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนถึงจะดีและดีอย่างไรนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านชามานั่งอยู่ตรงนี้ให้คำตอบกับเราแล้ว คุณปอมอุราลินมีบุญญา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยอยากจะมาขอความรู้ในเรื่องของการเลือกดื่มชา เพราะตอนนี้เนี่ยชาเป็นเครื่องดื่มที่ต้องยอมรับว่ามาแรงหลาย ๆ คนชอบดื่มกันมากแต่ถ้าจะเอาแบบให้ดีต่อสุขภาพจริง
ค่ะ
ๆ เนี่ยต้องดื่มยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่าชาเนี่ยมี2ประเภทนะคะพี่สอนก็คือชาเนี่ยที่มาจากใบชากับชาที่ได้จากสมุนไพร
อ๋อ ค่ะ ที่เขาเรียกว่า herbal tea
ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือชาสมุนไพรแต่ใบชานี่คือพวกชาจีนเลยอย่างนั้น
ถูกต้องก็เป็นชาจีนชาขาวชาเขียวลักษณะนี้ค่ะมันก็มีข้อเสียด้วยนะคะพี่สอน
อ๋อ คืออะไรคะ
บางทีคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าถ้าดื่มชามากๆก็จะมีคาเฟอีนในร่างกายเราก็จะทราบว่าถ้าทานมากๆเราก็จะนอนไม่หลับหรือว่าอาจจะมีสารเทนนินตกอยู่ในร่างกายตกค้างอยู่ในร่างกายมันก็จะลดการดูดซึมธาตุเหล็กหรือว่าแร่ธาตุต่างๆในร่างกายให้ลดน้อยลงนี่คือข้อเสียจากการที่ดื่มชาจากใบชานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชาอยากจะดื่มชาเพื่อสุขภาพจริงๆเนี่ยปอมแนะนำเป็น
ค่ะ
herbal tea จะดีกว่า
คือชาจากสมุนไพรหรือพืชพันธุ์ดอกไม้ต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอย่างชาตอนนี้ที่ได้รับความนิยมนะคะก็ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือชาอาร์ติโช้คค่ะพี่สอนชาอาร์ติโช้คเนี่ยชื่อเนี่ยน่าจะคุ้นๆกันบ้างนะคะ
ค่ะหลังๆนี่อาร์ติโช้คดังมากเลยแต่ดีในแง่ไหนและเป็นยังไง
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าอาร์ติโช้คเนี่ยเขาจะเป็นพืชเมืองหนาวนิยมปลูกกันในทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็โซนยุโรปนะคะชาวยุโรปเนี่ยสังเกตได้เลยว่าทุกมื้อเนี่ยก็จะมีอาร์ติโช้คผสมอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วเอามาทำชานี่เกิดประโยชน์ยังไงและส่วนไหนคะ
ต้องบอกว่าข้อดีของอาร์ติโช้คเนี่ยต้องบอกว่ามีสารตัวหนึ่งที่อยู่ในต้นอาร์ติโช้คเลยนะคะเรียกว่าสารไซนารินค่ะมันจะมีผลโดยตรงต่อตับก็คือทำให้ตับเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะขจัดสิ่งแปลกปลอมแล้วก็สารพิษออกจากร่างกายมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำย่อยน้ำดีของตับเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันสาเหตุที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันและนอกจากนั้นค่ะพี่สอนยังมีสารอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าสารอินูลินนะคะต้องบอกว่าสารอินูลินเนี่ยช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
จะดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะพี่สอน
เขาสกัดมาจากส่วนไหนนะคะคุณผู้ชมอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเลยว่ามันถึงออกมาเป็นรูปของผงแบบนี้
ค่ะ สกัดมาจากส่วนดอกของอาร์ติโช้คค่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะมีโอกาสทีมงานชงมาให้ชิมด้วยนะคะ
รู้สึกยังไงคะ
กลิ่นหอมแล้วรสชาติชุ่มคอชื่นใจมากพูดถึงเรื่องของการดื่มชาเนี่ยนะคะอยากจะแนะนำคุณผู้ชมจริงๆค่ะว่าเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพและดื่มได้ในระยะยาวเพราะว่าเป็นอะไรที่มาจากธรรมชาติมาจากดอกไม้มาจากพืชพันธุ์ธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครที่รักอยากจะดูแลตัวเองนะคะด้วยวิธีธรรมชาติด้วยอาหารและพืชพันธุ์ธรรมชาติดอกไม้อาร์ติโช้คแบบนี้เป็นต้นลองไปสอบถามหาความรู้หรือข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
027187072 นะคะอีกเบอร์หนึ่ง088 ค่ะ 501 2784 นะคะอันนี้แหละค่ะเป็นประโยชน์ดีๆนะคะที่วันนี้เสิร์ฟตรงถึงบ้านคนไทยกันแล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณปอมกลับมาให้ความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมในเรื่องของการเลือกดื่มชาเพื่อสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายค่ะต้องขอขอบคุณ location สวยๆนะคะกับโรงแรมพักพิงอิงทางบูติคโฮเทลนะคะอยู่ที่ซอยงามวงวาน 19 ค่ะที่สำคัญเนี่ยที่ชั้น 7 ค่ะมีร้านอาหารเก๋ๆทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แบบ air bar ด้วยนะคะว่างๆก็แวะกันมาได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช ครีมหน้าเรียว REFACE สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร 081-234-5660 ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ช่วงสิงซ่าพาทำดี
สวัสดีค่ะมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่วงแรกสิงซ่าพาทำดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีคนรุ่นใหม่นะคะ มาชวนคุณผู้ชมทำความดีกันนะคะ ซึ่งความดีเหล่านั้นจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ก็ทำง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ที่บ้านเลยละกันเนาะก็ปิดไฟปิดน้ำเมื่อคุณไม่ได้ใช้แค่นี้ถ้าที่บ้านทุกๆคนช่วยกัน ก็ช่วยถือว่าช่วยประเทศช่วยโลกเราได้แล้วง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้ เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ
ค่ะว่าการทำความดีที่ทำไม่ยากเลยนะคะ เริ่มง่ายๆที่ตัวเราเองนั่นแหละค่ะ
สนับสนุนการทำดีโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์ ช่วง Good Health กับโรงพยาบาลมิชชั่น
มาถึงช่วง Good Health ค่ะ ซึ่งเช่นเคยเราก็จะมีเรื่องราวสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ จากโรงพยาบาลมิชชั่น วันนี้เป็นเรื่องราวสุขภาพเกี่ยวกับอะไรนะคะอุ๋ยว่าไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
วันนี้เรื่องข้อมูลเรื่องสุขภาพที่เราจะมาพูดกันนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดวงตานะคะ เพื่อจะแก้ไขภาวะสายตาผิดปกติ ได้แก่สายตาสั้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่สายตาสั้นมากๆ หรือยาวมากๆนะคะ จริงๆแล้วภาวะทางเรื่องสายตาเนี่ยนะคะ จะเกิดในทุกกลุ่มอายุหลายๆท่านอาจจะมีความสนใจ อยากจะแก้ไขเพื่อที่จะไม่ต้องใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ให้เป็นภาระอีกต่อไป ก็จะต้องนึกถึงการแก้ไขในจุดนี้ค่ะ วิธีที่มีข้อเหนือกว่าในกรณีของโดยเฉพาะกลุ่มที่อายุเยอะนะคะก็คือกลุ่มที่เริ่มมีต้อกระจกแล้วหรือกำลังจะมีต้อกระจกนะคะเนื่องจากการทำเลสิกหรือ PRK เนี่ยแก้ไขแต่เฉพาะสายตาการเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมจะทำให้รักษาต้อกระจกไปพร้อมกันนะคะจะเป็นเลนส์แก้วตาเทียมชนิดที่ทำด้วยวัสดุที่เป็นโพลิเมอร์นะคะแล้วก็จะมีคุณสมบัติพิเศษหรือเลนส์ชนิดที่พับได้แล้วก็คลายตัวได้เองสามารถที่จะผ่านม้วนตัวนะคะแล้วก็ผ่านแผลผ่าตัดเล็กๆประมาณ2มิลถึง 2.5 มิลได้แล้วก็เข้าไปคลี่ในตาอยู่ประจำที่นะคะ คุณสมบัติข้อสำคัญของมันก็คือว่ามีอายุการใช้งานตลอดชีพนะคะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอักเสบอีกอันนึงก็คือว่าตัวเลนส์อันนี้เนี่ยจะทำหน้าที่กรองรังสี UV ให้เราด้วยเพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยกับจอประสาทตาและดวงตาเรามากกว่าค่ะ
เป็นไงคะฟังแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสามารถโทรสอบถามได้ค่ะที่โรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ
Me preguntan que por qué eres
คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนสอนไหมคะว่าคนเราในยุคนี้เนี่ยนะคะ มีชีวิตที่เลือกไม่ได้จริง ๆ ค่ะ นั่นคือพอเราตื่นขึ้นมา คือรีบตั้งแต่ตื่นแล้วตื่นมารีบแต่งตัวรีบทำงาน จนพอมาถึงเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเลือกไม่ได้ค่ะสักแต่ว่าทานให้อร่อยทานให้อิ่มท้องก็ดีแล้วทำให้คนยุคนี้เนี่ยมักจะเกิดปัญหาตามมาอย่างหนึ่งคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนั่นเอง ซึ่งพอมีปัญหาอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องใกล้ตัวชินชา จริง ๆ แล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมายแบบไม่น่าเชื่อ จะเป็นยังไงวันนี้สอนมีตัวอย่างแขกรับเชิญท่านหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้ นั่นก็คือน้องขวัญฤดีกลมกล่อมซึ่งไม่ได้เจอกันมานานนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันไปฟังเธอกันเลยค่ะ น้องขวัญมานั่งสวยอยู่ตรงนี้แล้วมาคุยกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะขวัญ
สวัสดีค่ะพี่สอนสวัสดีค่ะ
โหวันนี้ดีใจมากๆ เพราะเราสองคนไม่ได้เจอกันมาหลายปีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้ยเมาส์กันยังไม่สะใจเลยนะคะ
เนาะ ใช่ คือมาเจอกันทีไม่ได้เจอกันนานนะคะ จะมาอัปเดตกันแต่มาอัปเดตในเรื่องที่ มันเป็นเรื่องใกล้ตัว เป็นเรื่องน่าสนใจแต่หลายคนมักจะมองข้าม นั่นคือเรื่องของระบบขับถ่าย
ใช่ค่ะ
ถามก่อนว่ามันเกิดปัญหานี้กับขวัญได้ยังไงคะ
คือหนึ่งนะคะด้วยอาชีพ
ค่ะ
นักแสดงนะคะพี่สอนก็คือแบบว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลากินนอนตื่นอะไรก็ไม่เป็นเวลา
แต่จริงๆ มันก็เหมือนไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคนี้หลาย ๆคนนะคะ
ค่ะ
ถึงคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่ดารานักแสดง แต่ว่าลองถามไปเนี่ยนะคะ เดินมาสมมติเดินมา3คน พี่ว่าต้องมี1หรือ2ใน3
ค่ะ
ต้องมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเพราะไม่มีเวลาจะเข้าห้องน้ำตอนเช้า
แล้วความเครียดมีผลด้วยต่อระบบขับถ่ายคนว่ามันส่งผลหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินถ้าเราทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ขาดการออกกำลังกาย
ค่ะ ใช่
มันก็ส่งผลต่อระบบขับถ่าย
มันส่งผลอะไรกับขวัญบ้าง
โอ้โหที่เห็นเด่นชัดแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะพี่สอน ผิวมันจะเหมือนกับว่าแห้งกร้านนะคะแล้วก็หน้าตาก็จะไม่สดใสพอขับถ่ายไม่ออกแน่นอนสารพิษมันก็ยังตกค้างอยู่ในลำไส้ของเราเหมือนกับว่าเราบ้านของเราเนี่ยมันเก่าใช่ไหมคะพี่สอนแล้วเราอยากจะทาสีบ้านใหม่ถ้าเราไม่เอาสีเก่าเราออกเนี่ยเราเอาสีใหม่โปะเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็จะล่อนออกมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เราต้องขัด สีเก่าออกให้หมดก่อนก็คือเราเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยต้องเอาสารพิษออกจากร่างกายให้หมดก่อน เราถึงจะได้รับประโยชน์จากอะไรต่างๆที่เราทานเนี่ยได้เต็มที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พี่เคยได้ยินนะเขาบอกว่าคนที่ขับถ่ายไม่ดีนะคะแล้วเก็บของเสียไว้ในลำไส้นานๆอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะดูดกลับของเสียไปเลี้ยงสมองเลี้ยงเลือดเลี้ยงทุกอย่างอย่างนี้คือมันดูดกลับของเสียออกมาใหม่แล้วคะ
ค่ะ ค่ะ ขนลุก ใช่ใช่ใช่ ถูกใช่ใช่พี่สอน ขวัญก็เคยได้ยินแบบนั้นเหมือนกับว่าของเสียมันวนเวียนอยู่ในร่างกายเราอะค่ะมันก็เอาของเสียเนี่ยกลับขึ้นมา
เลี้ยงร่างกายเนี่ยนะ
เลี้ยงร่างกายฝ้าก็จะขึ้นสิวก็จะเต็มหน้าอะไรอย่างเงี้ยขวัญเคยแบบว่ากั้นอุจจาระเนี่ยนะคะไม่ได้ขับถ่ายมาจนถึงขนาดเกือบจะเป็นริดสีดวงนะคะพี่สอนคือการทำงานในร่างกายของเราผิดเพี้ยนไปหมดเลย
เขาบอกบางคนเป็นมะเร็งลำไส้กันเลยก็มี
เซลล์ภูมิ ใช่ใช่มะเร็งลำไส้ได้
ก็มาจากระบบขับถ่ายนี่แหละ
ถูกต้องใช่
คราวนี้มาถึงวิธีการแก้ปัญหาดีกว่าอย่าปล่อยให้เรื่องขับถ่ายของคุณเป็นเรื่องชินชาในชีวิตอีกต่อไป
ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ใช่ค่ะจะทำยังไงดีไปซื้อยาถ่ายมาทานได้ไหมคะขวัญถามจริงๆ
อุ้ย คือขวัญไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการแก้โดยปลายเหตุเหมือนกันแบบว่าถ้าเราไม่กินมันก็ไม่ถ่ายอ่ะพี่สอน
อ๋อ อย่างนี้ยิ่งหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมแล้วมันอาจจะเอาน้ำอะไรออกจากร่างกายไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นใช้วิธีไหนคะอย่างขวัญเองแก้ปัญหายังไง
ไม่แนะนำ ค่ะก็คือขวัญไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาก็แนะนำมาเป็นแคปซูลชีวจิตซึ่งมันมีกากใยมันผลิตจากธรรมชาติ 100% ก็จะมาช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายมีส่วนประกอบที่สำคัญ2ตัวหลักๆเลยนะคะพี่ลูกศรที่จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายของเราก็คือ
ค่ะ ค่ะ
1 อินูลิ
อินูลินช่วยเรื่อง
นเนี่ย ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายช่วยเรื่องของการทำงานของระบบทางเดินอาหารช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องเสียท้องผูกเพราะว่ามันเหมือนเป็นเส้นใยธรรมชาติพรีไบโอติกเป็นการล้างพิษลำไส้ด้วยตัวที่2ก็คือเบต้ากลูแคนสร้างเสริมภูมิคุ้มกันของเราทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ทำให้เชื้อโรคที่มันจะเข้ามาสู่ร่างกายของเราเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงก็ยังมีส่วนผสมของโสม
ค่ะ ค่ะ
โคเอนไซม์ Q10 ด้วยพี่ลูกศรนอกจากส่งผลให้ผิวพรรณเรามีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะช่วยทำให้ เราทานอะไรแล้วเนี่ยสารอาหารที่มันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเจ้าโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยก็จะช่วยทำให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ขวัญเองทำมานานหรือยังแล้วรู้สึกอะไรบ้าง
โอขวัญทานมาหลายเดือนแล้วค่ะอย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือระบบขับถ่ายจากแต่ก่อนเนี้ยบางที3วันขวัญถ่ายทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือถ่ายวันละ1ครั้งถ้าระบบขับถ่ายดีแน่นอนค่ะลำไส้เราก็สะอาดเป็นการดีท็อกซ์ทำให้ผิวพรรณเราดีร่างกายเราแข็งแรงไม่เป็นหวัดไม่เป็นอะไรง่ายๆเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราเสียแค่วันละ20 บาทเองนะที่เรากินเพื่อสุขภาพของเราเนี่ย
มีเรื่องดีๆอย่างนี้เนี่ยต้องบอกต่อจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะว่าให้หันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะโดยเริ่มต้นจากระบบขับถ่ายค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแนะนำเลยค่ะให้โทรมาได้เลยนะคะที่หมายเลข
ค่ะ
02 290 0999 นะคะ มีอีกหมายเลขหนึ่งค่ะพี่สอน
ค่ะ
023059696
เรียกว่าเป็นทางออกสำหรับคนที่มีปัญหานี้มานานนะคะลองปรึกษาดูวันนี้ขอบคุณน้องขวัญมากนานๆเจอกันทีแต่เอาเรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์คุ้มค่ามากๆมาบอกต่อคุณผู้ชมและบอกพี่ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องบอกต่อ ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะพี่สอนค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆกับโรงแรม Dream Hotel อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 15 ค่ะผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะกับน้ำดื่มตราสิงห์ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทองนะคะเครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์จากเกาหลีค่ะครีมหน้าเรียว REFACE แม่พลอยและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐาฟรุตตามินค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันอังคารหน้าแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ
Y las horas se me pasan sin sentir. Tú me miras y yo pierdo la cabeza. Y lo